ชาร์จรถไฟฟ้า โดยใช้แผงโซลาร์เซลล์โดยตรงนะครับ แผงแค่ สี่สิบ โวลต์นะครับ boost charge นะครับทำงานตั้งแต่ สิบสอง โวลต์นะครับ จนถึง แปดสิบ โวลต์นะครับ ผมก็จะปรับไว้ที่ ห้าสิบหก โวลต์นะครับ มาดูขาเข้านะครับ เท่าเดิมนะครับ ขาเข้าประมาณ สามสิบแปด สามสิบเก้า โวลต์นะครับ ขาออกเราปรับไว้ที่ ห้าสิบหก โวลต์นะครับ กระแสชาร์จ output นะครับ อยู่ที่ประมาณ สองจุดสี่ แอมป์นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับ คลิปนี้ก็มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ ในช่องบ๊อบโซล่าเซลล์บุรีรัมย์นะครับ คลิปนี้พามาทำคลิปนะครับ ชาร์จรถไฟฟ้านะครับ โดยใช้แผงโซลาร์เซลล์โดยตรงนะครับ ก็โดยใช้งบประมาณถูกๆนะครับ แผงนี้เป็นแผงมือสองนะครับ สามร้อยวัตต์นะครับ แล้วก็จะใช้นะครับ เจ้าตัวชาร์จนะครับ หรือ boost charge นะครับ กรณีนี้นะครับ รถจักรยานไฟฟ้าเรานะครับ เป็นระบบ สี่สิบแปด โวลต์นะครับ โวลต์ชาร์จของมันนะครับ ต้องสูงกว่า สี่สิบแปด โวลต์นะครับ อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบห้าถึงห้าสิบเก้า โวลต์นะครับ แต่แผงของเรานะครับ มีแค่ สี่สิบ โวลต์นะครับ เราทำยังไงจะให้มันชาร์จได้นะครับ เดี๋ยวมาสาธิตกันนะครับ เราก็จะมาวัดโวลต์นะครับ ของแผงโซล่านะครับ ระบบ เราจะชาร์จแบต สี่สิบแปด โวลต์นะครับ แต่เรามีแผงแค่ สี่สิบ โวลต์นะครับ เราต้องใช้ boost charge นะครับ ตัวนี้นะครับเป็น boost charge นะครับทำงานตั้งแต่ สิบสอง โวลต์นะครับ จนถึง แปดสิบ โวลต์นะครับ สามารถ boost จาก สิบสอง โวลต์เป็น แปดสิบ โวลต์ได้นะครับ แต่ในกรณีนี้นะครับ เราจะ boost จาก สี่สิบ โวลต์เป็น ห้าสิบแปด โวลต์นะครับ เพื่อไปชาร์จแบตรถไฟฟ้าเรานะครับ เดี๋ยวเรามาสาธิตก่อนนะครับ แล้วก็จะมีนะครับ ตัวนี้เป็นปรับโวลต์ output นะครับ ก็คือ ซี วี นะครับ ถ้าเราดูจากที่เขาเขียนไว้นะครับ ก็จะเป็น ซี วี ในปรับโวลต์ output นะครับ จะมี ซี ซี นะครับสำหรับปรับแอมป์นะครับ แบตรถไฟฟ้าของเรานะครับ จะเป็นแบต สี่สิบแปด โวลต์นะครับ สิบสอง แอมป์นะครับ ตัวนี้ผมใช้เป็นแบตลิเธียมฟอสเฟตนะครับ ใช้เป็น สิบหก ก้อนนะครับ สิบสอง แอมป์นะครับ เราก็ทำการต่อแผงเข้าไปนะครับ ทีนี้ก็จะวัดโวลต์นะครับ ให้ดูนะครับ โวลต์ขังฝาขาเข้านะครับ โวลต์ขาเข้า สามสิบเก้า โวลต์นะครับ โวลต์ขาออกนะครับ สี่สิบหก โวลต์นะครับ แต่เราต้องการโวลต์นะครับ ประมาณ ห้าสิบห้า ห้าสิบห้า ห้าสิบหก โวลต์นะครับสำหรับชาร์จแบตฟอสเฟตของเรานะครับ ก็จะเพิ่มนะครับ โดยปรับ ซี วี นะครับ ตอนนี้อยู่ห้าอยู่สี่สิบหกโวลต์นะครับ เราก็เพิ่มอีกสักสิบโวลต์นะครับ ผมก็จะปรับไว้ที่ห้าสิบหกโวลต์นะครับ ห้าสิบหกโวลต์นะครับ มาดูขาเข้านะครับเท่าเดิมนะครับขาเข้าประมาณสามสิบ สามสิบแปด สามสิบเก้าโวลต์นะครับขาออกเราปรับไว้ที่ ห้าสิบหกโวลต์นะครับ ทีนี้เราก็ทำการเสียบนะครับ เข้ากับรถไฟฟ้าเราเลยนะครับ ทีนี้ก็มาดูนะครับว่ากระแสชาร์จเท่าไหร่นะครับมาดู ทีนี้มาดูกระแสชาร์จนะครับ กระแสชาร์จ output นะครับอยู่ที่ประมาณ สองจุดสี่ แอมป์นะครับ แผง แผงสามร้อยวัตต์นะครับมือสองนะครับ กระแสชาร์จตอนนี้ได้อยู่ที่ สองจุดสี่ แอมป์นะครับมาดูกระแสขาเข้านะครับ กระแสขาเข้าอยู่ที่ห้าแอมป์นะครับ สี่ถึงห้าแอมป์นะครับ ก็ประมาณ ประมาณครึ่งต่อครึ่งนะครับ พลังงานประมาณครึ่งต่อครึ่งนะครับ ก็ถ้าชาร์จประมาณนี้ก็ประมาณ ประมาณห้าชั่วโมงนะครับวันหนึ่งเต็มพอดีนะครับแผงหนึ่งแผงนะครับชาร์จประมาณห้าชั่วโมงถึงหกชั่วโมงนะครับ ถ้าชาร์จก็คำนวณก็ประมาณ สองจุดห้า นะครับ คูณสักหกชั่วโมงนะครับ สองจุดห้า คูณหกนะครับ ประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า แอมป์พอดีนะครับก็คือเท่ากับแบตเตอรี่เราพอดีนะครับ ก็ใครที่สงสัยนะครับหรือ อยากได้แนวทางนะครับการ ชาร์จ แบบง่ายๆนะครับชาร์จรถไฟฟ้าโดยใช้แผงโซลาร์เซลล์นะครับ ชาร์จรถไฟฟ้าจักรยานไฟฟ้านะครับโดยใช้แผงโซลาร์เซลล์ชาร์จตรงเลยนะครับ หรือใครที่มีเงินก็ไปซื้อ เอ็ม พี พี ที นะครับ ชาร์จเลยนะครับ เป็น เอ็ม พี พี ที เป็น boost เอ็ม พี พี ที นะครับ ไม่ใช่ buck นะครับเป็น boost นะครับก็ตัวเราประมาณพันนะครับ เจ็ดแปดร้อยถึงพันนะครับถ้าตัวนี้ก็ตัวละสองสามร้อยนะครับสองสามร้อยบาทนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ ชาร์จรถไฟฟ้า โดยใช้แผงโซลาร์เซลล์โดยตรงนะครับ ชาร์จหนึ่งวันเต็มใช้แผงมือสองสามร้อยวัตต์นะครับ ก็คลิปนี้ก็ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ สำหรับใครที่สงสัยนะครับหรือสนใจนะครับก็สอบถามมาได้นะครับคลิปนี้ก็น่าจะมีแค่นี้นะครับสวัสดีครับ